ผมขอไม่เอาแล้ว บัวขาว เคลื่อนไหวระบายความในใจหลังชนะ แสนชัย ศึก BKFC ควันหลงการแข่งขันศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 Legends of Siam ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมที่รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยาจังหวัดชลบุรีเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าบัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนักชกรุ่นพี่ไปได้แบบเอกฉันท์หลังต่อยกันครบ 5 ยกถือเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ในวงการมวยบ้านเรากับการโคจรมาเจอกันของสองนักสู้ระดับตำนาน อย่างไรก็ตามหลังจบไฟต์บัวขาวบัญชาเมฆได้เปิดใจถึงการชกครั้งนี้ด้วยสีหน้าแววตาที่ไม่เหมือนการชกครั้งไหนที่ผ่านมา แสนชัย เขาคือยอดตำนานตัวจริง เขาคือไอดอลของผม ไฟต์นี้ที่ผมแก้ทางเขาได้หมดเพราะผมแอบดูว่าเขาซ้อมยังไงเขาไม่รู้หรอก วันนี้ผมเลยแก้ทางเขาได้หมด ขอให้เป็นไฟต์นี้ไฟต์เดียวและไฟต์สุดท้ายที่ผมจะชกกับพี่ชายคนนี้มันลำบากใจมากที่ต้องชกกับเขา ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยประกาศยืนยันว่าจะขอไม่ชกกับแสนชัยอีกอย่างแน่นอน สำหรับบัวขาวกับแสนชัยถือเป็นคู่ซี้ในวงการมวยไทยโดยมักมีกิจกรรมร่วมกันบ่อยครั้งไม่ว่าจะไปเตะฟุตบอลหรือทำคอนเทนต์ร่วมกันออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งที่สำคัญเวลาที่ทั้งสองคนเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากต่างก็ให้กำลังใจกันเสมอ